ไหน นี่เราได้ปลาตัวใหญ่นะคะเมื่อกี้
อันนี้ปิ้งได้
นี่ โอ้ นี่เราได้แล้วค่ะ
ใครมันยก
เอาถิ่มใส่ไฟแล้วไหม ก็จะเอาถาดมานะเนี่ย
ถ้าหม้อถ้าต้มก็ใส่กินทั้งหม้อเลย
มาแล้ว
หอย คือพี่มี มะเขือเครือมีซื้อมาเรียบร้อย
ไม่ของพี่มีถุงนึงที่มันมีไอ้อันนั้นด้วย
นี่เรามาตกปลากันนะคะ
นี่แตงโมทิ้ง
เราจะกินข้าว เอาเอาเอาอะไรอ่ะ
มดมด
เป็นไรอ่ะ
มดลังมด
เปิดฝา เดี๋ยวนะ
พี่เอาไอ้แย่หน่อย
นี่นะคะกรรมวิธีทำอุ้ยระวังหม้อคว่ำหม้อคว่ำ
ยกขึ้นนะมันก็ยกขึ้นอุ้ยมีไข่ด้วย
เฮ้ยมีไข่ด้วย
เฮ้ย
มาใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าเปรี้ยวนะ
พอพอพอมันเปรี้ยวพอแล้วปิดฝาเนาะ
ปรุงยัง ปรุงยัง แม่นมันเห็ดบุเป็นบ่
ซิ่งหลิวใส่ซิ่งหลิว
จัก
จะไปตบซิ่งหลิวได้เฮ็ดกับพานมะฮุงกันแล้วกัน
แซ่บแบบที่ไหน
เราใส่พริกเยอะไปนะเนี่ย
เอาตอนมาคงใส่อีก
น้องเกดเอามาหุ้มใส่อีกวะ
ชิมมังกรก็ได้ชิมมังกรก็ได้
เอาเรื่องจิ้มด้วยคำหนึ่ง
แป๊บนึง
ลืมใส่อะไรหรือเปล่า
มามาเดี๋ยวชิมนี่นี่นี่ก่อนเลยเดี๋ยวสิเห็ดให้เบิ้งนี่นี่นี่อ่ะเอาติ้วข่าว
ฮะ
ติ้วข่าวนี่
แต่ละคน
แล้วก็จกแล้วก็ชิมเลยเห็นบ่
กูเบิ่งมึงกูเอาเข่ากูเก็บ
หิว เบิ่งแต่ละคน
เอาไว้ไว้นะ
ขันมาปลาเนี่ยแค่มาคุงก็มีราคาแบบนี้
พอแล้วแหละ
แซ่บไป แซ่บแล้วปะ
เผ็ด
เผ็ด
ตาย
ไป
ตายค่านี่ตายค่านี่โรงพยาบาลไก่
เอาใส่อันนี้นะ
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
แล้วพรก็จะปิดแล้ว
ใส่พี่นาวใส่น้ำตาลยัง
มาพรถือไปให้ก่อนก็ได้
แม่จะตักใส่อะไรเนี่ย
หนึ่งกระโดดเพชรลง
นี่ไง
ใส่อันนั้นก็ได้
ใส่โฟมอะ
เอาเออ
น้ำมึงเอาโฟมมากี่อัน
เอาออกไง เอาออก เพราะว่ามันปิดไว้อยู่ไง
นี่จะทำอะไรกับหนูอะ อุ้ยตึงระวังขีกขาดเอาเห็ดแบบนั้นแล้วเออ
เหรอ
เห็ดใส่ซอง
ตักใส่ซองอ่ะรส ว้าว
กินน้ำ
เก็ตมา ถ้าตำมันแห้ง
กันนะเนี่ย
เห็นว่า
อ๋อมันกันนะเนี่ย
ก้นโขก
กูลืมลูกกู
ตำแบบก้นโขกนะ
โอ้
เฮ้ยหนูมานี่เหยียบไปหนูถอย
พ่อแตงโม
เดี๋ยวจะเอาใส่จาน
นี่นะคะกับข้าว
แต่มันสุกอยู่แล้ว
โอ้ทำกินที่ทุ่งนา
ครับ
หาชิวๆนะคะ นั่งกินริมน้
พี่ใหม่ฉีกมาอันนี้อันหนึ่งได้ไหม
เป็นไงบ้างคะ
โอ้อร่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออฉีกออกไป เอา